สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสดๆนะจ๊ะ ก็วันนี้นะครับเพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับ ตัดหญ้าให้ม้ากำลังสวยๆเลย ยังมีอีกหนึ่งรถเข็นนะครับ พูดตะกุกตะกักมาหน่อยเหนื่อยนะครับ แล้วก็กำลังขำอยู่ ทีนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็มี เอฟ ซี ถามว่านะครับ เวลาซื้อม้ามาใหม่เนี่ยซึ่งเป็นม้าน้อยนะครับ จะทำยังไงดีม้าเด็กนะครับ ก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าม้าเด็กหรือม้าใหญ่นะนิสัยมันก็พอๆกันแหละนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ตอนนี้ลูกน้องเข้าคอกไม่ได้ เพราะว่าเข้าเขตไม่ได้มัจฉาป่วนอยู่ เพราะอะไรนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟังเวลาซื้อม้ามาใหม่ จะจูนยังไงปรับยังไงนะ
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
แทนแทนแทนนี่คือเหตุการณ์จริงนะครับ ดูลูกน้องนะ ลูกน้องเข้าไปไม่ได้ ดูมัจฉา มัจฉายืน ยืนแย่อยู่ คอยแย่อยู่ เออ นะ ก็เอาเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันคอยดักอยู่ แล้วก็คอยจะแย่ อ่า คอยจะแย่นะครับ เพราะว่าม้าเนี่ย ยังไงยังไงนะครับ มันก็มีนิสัยขี้เล่นนะครับ ถ้าเป็นม้าอายุน้อยนะครับ มันไม่เหมือนม้าที่โตไปแล้ว มันก็จะมีความอยากเล่น อยากโซน อยากแย่ ลูกน้องก็มาอยู่แค่นี้ เข้าไม่ได้ พอจะเข้า เห็นไหมเห็นไหมดูอาการ ดูอาการ ดูอาการ <laughs> ลูกน้องอีกคนเอาขุมให้นะครับ จะใส่ขุมก็ไม่ยอม ดู ดูมัน ทูนซานจี้เหรอ <laughs> ไอ้นี่ก็ไม่กล้าแล้ว <laughs> พอปล่อยว่าจ่าไม่มีใครกล้าแล้ว เอาลอดรั้วก่อนไม่งั้นมันจะออก อ่ะซานจี้เลย อ่ะอยู่ลองดูอ่ะกับพ่อมันมันนิ่ง แต่คนอื่นมันไม่นิ่ง เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันรู้ว่าพ่อมันปราบมันได้ แต่คนอื่นนะไม่เคยปราบกัน มา เข้าคอก เข้าคอก ไปหยอกเขาทำไม ไปหยอกเขาทำไม ไป เดี๋ยวดีพาเข้าคอกไป ดูดูมันมองทูน ดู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  ตั้งหูใส่นี่มันจะแย่ <laughs> มา เรามาคุยกันต่อนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ฝนตก เอาม้าออกข้างนอกไม่ได้แล้วนะครับ หลังจากที่มัจฉาตั้งท่าจะแย่ลูกน้องนะครับ กั้นภูก็จะเอาด้วยนะ กั้นภูเนี่ยปากไวนะครับ ดูนะ นี่แตะตูดได้ไม่ดีดนะ อ่า อยู่ตูดนะครับ ไม่ดีด แต่ปากไวอยู่นะ ยังมีอาการปากไวอยู่ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นกัน เหมือนที่บอกไปนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดเนี่ยจะทราบกันดีว่า ผมดันด้นนะครับ <laughs> ดันด้นทำทุกอย่างนะครับ แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้เสร็จเพื่อที่จะทำบ้านเอาย้ายม้ามานี่นะครับ แล้วก็ ก้านพูเนี่ยมาเกิดทีหลัง เป็นน้องมัจฉาก็ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลานะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะแย่เห็นไหมเห็นไหมเอานิ้วแย่ปากนะครับ ลองดูนะ นิ้วใส่ปาก อ่ะลองใส่ดูอ่ะโอเคใส่นะเอาใส่เข้าไป ตรงเนี้ยจะไม่มีฟันเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ไม่มีฟันนะครับเอานิ้วใส่เข้าไปได้อ่าแย่เข้าไป มันจะไม่ยอมเห็นไหมดูดูหน้าตามันดูมันเอียงเห็นไหมอันนี้ผมล็อกเอาล็อกไว้นะเอามือจับไว้นะ นี่นะ นี่นะ เออ อยากปากบอลนี่นัก นี่นะ เนี่ยต้องทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ในช่องอ่ะผมทำไว้ให้ดูแล้ว ว่าเวลาม้าปากไวทำยังไง แก้ยังไงนะม้ากัดแก้ยังไง ผมลงไว้แล้วนะ ทีนี้ใครเป็น เอฟ ซี ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ ไม่งั้นก็เข้าไปดูใน playlist นะครับ จะได้เห็นว่าลงอะไรไว้บ้างนะครับ โอเค ก็ title เกริ่นมาไว้แค่นี้แล้วกัน ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะครับว่าถ้าซื้อม้าใหม่มานะครับ แล้วเป็นม้าเด็กนะครับ ในกรณีที่เป็นม้าเด็กก่อนนะ ก็คือทำยังไงจูนยังไงนะครับ ก็ไม่ยากง่ายๆเลยก็คือใช้เวลาร่วมกับเขาเยอะๆนะครับ เนี่ยเหมือนที่ผมทำเนี่ยก็คือเอานิ้วแหย่ปากให้ได้นะครับ อ่า นิ้วแหย่ปากให้ได้ กอดกันเล่นกันนะครับ แล้วเวลาม้าดีดนะครับ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องน่ารัก มันเป็นเรื่องตลกนะครับ อุ้ยม้าดีดว่าไม่เจ็บนะครับ เออ มันไม่เจ็บหรอก หกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ยมันไม่เจ็บหรอกนะครับ แต่มันจะเคยชินนะครับ มันจะเคยชินแล้วติดเป็นนิสัย พอติดเป็นนิสัยเวลามันเจอคนอื่นมันไม่ทำ เวลามันเจอเรามันจะทำเราคนเดียว อ่า นะครับ เพราะอะไรถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าน้าผมเนี่ยคนหนึ่งละ เลี้ยงวัวนะครับ วัวตอนเด็กๆก็ชนกับวัวให้วัวมันชนเล่น ขวิดเล่นนะครับ วัวมันเด็กอยู่นี่ มันไม่มีแรงใช่ไหม เสร็จปุ๊บ <coughs> ตาก็ห้ามไว้ว่า อย่าทำอย่างนี้ อย่าเล่นอย่างนี้กับวัวนะครับ วัวมันจะจำ อ่า ตารั้นนะ เออ น้ารั้นนะครับ น้าไม่ฟังตา สุดท้ายมาก็เรียบร้อยนะครับ โตขึ้นทุกวันนี่สัตว์อ่ะใช่ไหมมีเขาด้วย เจอคนอื่นมันไม่ทำ แต่เจอน้าปุ๊บ มันตั้งท่านะครับ เรียบร้อยนะครับ วิ่งชนอยู่ตลอดเวลานะครับ จนสุดท้ายน้าต้องขายไป แล้วน้าก็มาบอกว่าน้าไม่น่าเลย เออ เพราะน้าเนี่ยไม่ฟังตาเอง อ่า เฉกเช่นเดียวกับวัว อ่ะ นะครับ ม้าตัวเนี้ย ที่เราจะเลี้ยงเนี่ย มันก็เฉกเช่นเดียวกับวัว ถ้าเราให้มันทำจนเคยชินนะครับ มันก็จะติดนิสัย อ่า ถ้าเราไม่ปาม ทีเนี้ยมันเจอเรา มันก็จะเล่นงานเราคนเดียวละ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าให้ดีดนะครับ อ่า อย่าให้แงบนะครับ นั่นแหละ คือสิ่งที่ดีที่สุด วิธีการปราบก็บอกกันเนาะ ในช่องมีนะครับ เรื่องการฝึกม้าไม่ให้กัด ไม่ให้เตะนะครับ บอกไว้แล้วนะ และที่สำคัญก็คืออย่าให้ม้า หยอกหรือเล่นกับเราด้วยความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นการกัดหรือการ เตะการดีดนะครับอย่าคิดว่าเขาเด็กนะครับเพราะฉะนั้นมันจะติดนิสัย เรื่องนี้จบไปนะอ่าเรื่องการกัดการเตะการจูนม้านะครับแล้วก็เชื่อมสัมพันธ์กันยังไงนะครับพยายาม ฝึกปากม้าเนี่ยล้วงเข้าไปแล้วใช่ไหมก็ให้อาหารนะครับบนมือแล้วก็ให้กินนะครับเพื่ออะไรเด็กๆเนี่ยมันจะกัดนะครับวับนะครับ มันคือ เรื่องที่มันเป็นกมลสันดานประจำตัวสัตว์นะครับมันเป็นนิสัยเฉพาะสัตว์แต่ละชนิดอย่างเช่นแมวเกิดมาก็ต้องอ้าเล็บต้องมีเขี้ยวมีตะปบเล็บใช่ไหมอ่าม้าก็เหมือนกัน เรื่องที่ม้าเกิดมาแล้วนะครับม้าเด็กมันกัดมันเตะ มันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณ มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ถูกต้องตามสายพันธุ์ของม้า <laughs> แต่ถ้า มัน ควันสิอันเนี้ยผิดปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ม้ากัดม้าเตะม้าเด็กเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปตื่นตระหนกตกใจแล้วก็ อย่าไปซีเรียสกับมัน อ่าดูไอ้ภูมันฟังด้วยมันอยากจะแย่มันอยากจะแย่แต่มันไม่กล้าธรรมชา <laughs> นะครับก็อันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของม้าเด็กที่ ที่มันเป็นลักษณะของมันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่า เอ อาร์ เอ อาร์ อะไรตีเขา เอ อาร์ เอ อาร์ ตีไม่ใช่นะเราต้องจูนก่อนถ้าเขาผิดเราค่อยตีถ้าเขาไม่ผิดอย่าตีถ้ากัดแล้วจริงๆตีเขาจะรู้ว่าเขาผิดนะครับเหมือนเขากระทุ้งนะครับกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งใส่เราเหมือนเขาดีดเราอย่างเงี้ยถ้าเขากระทุ้งแล้วเราแปะแปะแปะนะครับเขาก็จะจำเอามือเนี่ยตีไม่ต้องเอาไม้หรอกนะตีตีตีมันมันก็จะรู้ละดุมันหน่อยเฮ้ยทำไม่ได้เจ็บงี้ใส่เลยปั๊บ นะครับมันทำเราเราสวนทันทีแล้วมันจะรู้ทันทีว่าอ๋อมีปฏิกิริยาตอบสนองนะนะครับอันนี้เป็นการ ปราบม้าแบบใช้จิตวิทยานะไม่ใช่ว่าตีกันให้ยอมนะครับตีกันให้ยอมนั่นไม่ใช่จิตวิทยาแล้วนะครับม้ามันจะก้าวร้าววันไหนที่คุณไม่มีไม้วันไหนที่คุณไม่มีอุปกรณ์ล่ามไม่มีขุมจูงไม่มีเหล็กปากวันนั้นนะคุณเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเขามาเลี้ยงเพราะอะไรนะครับเอามาเลี้ยงเพราะอะไร เออตอบดิ เอามาเป็นเพื่อนใช่ไหม เอามาเป็น พาหนะที่เราจะขี่ใช่ไหมเอามาเป็นเพื่อนที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันใช่ไหมแล้วถ้าเชื่อใจกันไม่ได้ แล้วจะอยู่ด้วยกันไปทำไม เออถ้าเชื่อใจไม่ได้เราเผลอมันมันกัดมันเตะอย่างเงี้ยเราจะเอาไว้ทำไมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เขาเป็นเพื่อนที่เราสามารถไว้ใจเชื่อใจกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องใช้ความเข้าใจเข้าหากันไม่ใช่แบบว่าใช้กำลังรุนแรงทุกสถานการณ์ไม่ใช่เออไอที่ตีก็คือแปะไม่ใช่เอาไม้มาไล่ฟาดไล่ทุบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจความหมายผมสมัยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรา <laughs> เย่ภูเย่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  <laughs> ก็ เอาง่ายๆนะครับ อันนี้คือม้าเด็กสมมุตินะ อันนี้คือการซื้อม้าเด็ก อันนี้ เอฟ ซี ซื้อจริงนะ เอฟ ซี ทักมาถามนะครับ โทรมาถาม อันนี้มันก็มีแค่นี้แหละ การปราบม้าเด็กมันไม่มีอะไรเลย เนี่ย เห็นไหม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 จุ๊บดีก่อน จุ๊บจุ๊บดีๆก่อนแหมมันกลัวปากใช่ไหมเพราะว่ามันกัดผม มันแงบ ผมก็เลยกัดปากมัน แล้วทีเนี้ยมันก็เลยไม่กล้าจุ๊บ อ่า เห็นไหม สัตว์เนี่ย ถ้าเราทำมันคืนเนี่ยมันจำ มันก็กลัว ไม่ใช่ไม่กลัว ใช่ไหม ใช่ไหม มันเคี้ยวเล่นแล้วมันเคี้ยว <laughs> มันจำนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะผมกัด กัดปากมัน อ่า เพราะปากมันนี่แหละบอล มันกัดผม อ่า มันแงบ มันแงบเล่นนี่แหละ มันไม่ได้แงบอะไรจริงจังหรอก แต่มันแงบก็เลยกัดมันคืน อ่า มันก็เลยห่วงปากตอนนี้ เห็นไหม มาเอาปากมาดิ เอาปากมาดิ เห็นไหม มันรู้เห็นไหม อ่า เนี่ยคือเรื่องจริงนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า เฮ้ย ม้าผมฝึกดีทุกตัวนะ ผมไม่มีเวลาฝึก แต่ถามว่าผมรู้ไหมวิธีการฝึกฝึกยังไง รู้นะครับ ฝึก เดี๋ยวจูนกันแป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมาเหมือนเดิมละ เดี๋ยวมันก็ดีละ เอา เอานิ้วแหย่เข้าปาก <laughs> ไม่ยอมเห็นไหม เชื่อแล้วยัง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนามยอกเอาหนามบ่งนะครับ แต่เราใช้จิตวิทยา เราจะไม่ทุบไม่ตีแรงๆนะ โอเค เคสนี้ผ่านไปก็คือม้าเด็ก ไปไปไกลไป จะกินหญ้าก็กิน ไม่ต้องมาหยอก เดี๋ยวดีเล่น แป๊บนึง มึงหยอกดีแล้วดีได้ภาพแคบ เขาดูกันไม่รู้เรื่อง อันเนี้ยผ่านไป เดี๋ยวเราไปดูมัจฉาบ้าง ทีนี้ถ้าใครซื้อม้าตัวโตขึ้นมานะครับ ม้าที่มีอายุแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ทราบเลยว่าม้าตัวนั้นเนี่ย ผ่านการ ทำอะไรมาบ้าง แต่มันก้าวร้าว อ่า สมมุตินะ สมมุตินะ ว่ามันก้าวร้าวนะครับ ก็คือมันมีอาการขู่ฟ่อฟ่อฟ่อนะครับ เหมือนงูเห่านะครับ เข้ามาใกล้ก็ฟ่อฟ่อฟ่อเตะก้านคอแม่งเลย <laughs> มานี่ ลูกสาว เอานิ้วมา เอาปากมา เอาปากมา ใส่เข้าไป เอามานี่เร็ว อันนี้ติดกินอยู่ แต่มันยอมให้ใส่น้ำมัจฉาไม่ดื้อ มา มาลูกมา เอานิ้วใส่ก่อน มานี่ มันกินอยู่มันอารมณ์เสีย กวนมัน มาเร็ว แอนเนี่ยแอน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 เนี่ย อันเนี้ยมันแย่ แต่ความจริงแล้วเนี่ย ปกติเอานิ้วใส่กันได้นะครับ ถ้าไม่กินอาหาร อันนี้หญ้าอ่อนด้วย ไหนใส่ก่อน เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเอางี้ ติดตาม กดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าลักษณะหูบอกอาการอะไรบ้าง <coughs> มาเร็ว อ๋อ โอเค ไม่แย่ก็ได้ เอากินไปก่อน สงสาร หญ้าสดด้วยนะครับ เพิ่งตัดมา หญ้าแพงโกล่า ห่วย ก็บอกว่าไม่ยุ่งแล้วไง <laughs> ไม่ยุ่งกันดีทำไม เฮ้ย <laughs> ทำไม มีอารมณ์ มีอารมณ์กันดีใช่ไหม ฮะ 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 มีอารมณ์ใช่ไหม <laughs> มันเนี่ยไม่ได้วิ่ง ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้วิ่ง เอามันออกไปแล้ว มันไม่วิ่ง มันไปหาเลยมันกินหญ้า นะ แล้วก็จะมาเก็บกดกระดี แล้วจะมาเล่นแรงๆกระดี เดี๋ยวก็เขกหัวหรอก เออ ปล่อยแล้วไม่วิ่งเอง หยิกจมูกแม่งเลย ปากนี่ใช่ไหม ปากบอลบอลนี่ใช่ไหม ฮะ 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 ระหว่างมือกับปากใครจะเก่งกว่ากัน ฮะ อันไหน อันไหน มีเย็บด้วย มีเย็บด้วย เผลอปุ๊บเย็บ เย็บ เอาดิใครเร็วกว่ากันเอาเย็บนะเอาดิ เอา ไม่ได้ไม่ได้สาระแล้วไง <laughs> ได้แต่แย่กัน ว้าว เอาดิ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 ว้าว เอาดิมาใครไวกว่ากัน ว้าว เอาดิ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 ใครไวกว่าว้าวเสยปากสักหน่อย <laughs> มามามาใครไวกว่ากันเอาดิ จับอกนะนี่จับอกนะ ว้าว อาการอย่างเงี้ยมัจฉามันอยากจะเล่นนะครับแล้วก็มันกินอาหารแล้วมันไม่ได้วิ่งมันตันเมื่อกี้ปล่อยออกไปก็มัวแต่ไปตะเล็ดแต่แต่ แย่คนงานเลยไม่ได้วิ่งใช่ไหมไม่ต้องมอง มองทำไม คลิปนี้ยาวแน่ <laughs> โอเคนะครับก็เอาง่ายๆจะสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับแย่มัจฉามาเยอะแล้วก็ถ้าเราซื้อม้าตัวโตมานะครับวิธีการจูนเราไม่รู้นะอันนี้ในกรณีที่ม้ามันดื้อมันก้าวร้าวนะก็คือมันแบบเข้าใกล้มันมันก็จะมีท่าทางแบบแย่เหมือนมัจฉามันแกแยกเขี้ยวบ้าง <coughs> เข้าใกล้แล้ว เดินฟุดฟัดฟุดฟัดนะครับมันก็จะมีอารมณ์แบบเนี้ยแบบที่มัจฉาเป็นเมื่อกี้นะ ไอ้นี่ก็เข้าใจนะมันก็แสดงอาการให้ดูแบบว่า ประมาณว่าพ่อจะถ่ายเรื่องนี้ดีจะถ่ายเรื่องนี้ฉันก็จะทำให้ดู <laughs> ถ้าเป็นอาการแบบนี้ทำยังไงหนึ่งนะครับ ค่อยๆเอาอาหารให้นะครับแล้วก็แบมือนะครับแบบนี้ แบมือแบบนี้ แบมือแบบนี้อ่า <laughs> แบมือนี่มันก็จะเลียแบบนี้นะครับอ่าโอเค โอ้ยเก่งมากอะเธออะเธอเป็นแบบ เธอเรียนการแสดงมาหรือเปล่าเธอ นะครับก็ให้แบบนี้ปุ๊บมันก็จะเลียแบบนี้เพราะมันกัดไม่ได้นะครับพอมันกัดไม่ได้เนี่ย ใหม่ๆมันอาจจะลงลงฟันหน่อยนะปุ๊บนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เชื่อใจเรา <coughs> อ่า ไม่ต้องวนมาลงฟันให้หรอกรู้แล้วว่าดีเป็นเด็กดีก็ดีไปไม่ต้องกัดดี ดีแค่พูดถึง ก็ให้ปุ๊บมันไม่มันก็จะกัดไม่ได้นะครับแต่ถามว่าทำไมต้องให้แบบนี้เรากลัวไหมเราก็กลัวใช่ไหมเราพูดความจริงเราก็กลัวเราก็เกรงๆเพราะเราไม่ไม่ยังไม่ชินกันแต่ต้องให้เพื่อทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราไม่กลัวเขาแล้วเราก็พยายามอยู่ใกล้ๆเขาจับเขาให้แบบนี้ทุกวันทุกวันแล้วเขาจะเริ่มลงนะครับลงคือความ ระแวงหวาดกลัวเขาจะเริ่มลงแล้วเขาก็จะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยเราไม่กลัวเขานะครับพอเราไม่กลัวเขาเนี่ย เขาก็ จะ ซอฟลงอารมณ์ซอฟลงปุ๊บเราก็เริ่มค่อยๆนะครับ จูงเขานะครับจูงเขาคุยกับเขานะครับประสานสัมพันธ์กันนะครับเฮ้ยพูดถึงม้าดีแล้วพูดถึงม้าดีแล้วไม่ต้องฉวัดเฉวียน พูดถึงว่าตอนม้าดีแล้วสงบแล้วเพราะฉะนั้นอยู่แบบซื่อๆ ก็ เสร็จปุ๊บเราก็จูงเข้าไปนะครับจูงคุยกันนะครับพยายามสานสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับมันก็จะ drop ลงอารมณ์ก็จะ drop ลงแต่ถ้าคุณไปตีเขาต่อนะครับสมมติว่าเขาดุแบบดื้อแบบทำท่าเหมือนมัจฉา acting เมื่อกี้ แล้วคุณก็ไปตีเขานะครับล่ามเชือกไว้ตีเขา ผมถามคำเดียวนะ ถ้าเป็นคุณอ่ะคุณไปเจอคนคนใหม่หรือไปเจอหน่วยงานใหม่แล้วมันมีคนที่มากร่างใส่คุณอ่ะ แล้วแล้ว แล้วคุณก็ทำตัวไม่ถูกคุณยังตื่นตื่นอยู่เก่งๆอยู่นะแล้วอยู่ดีหน่วยงานเนี้ยก็แบบเห็นคุณว่าเอ้ยคุณ alert มันตีคุณเลยโดยที่ไม่คุยกับคุณอ่ะคุณคิดว่ายังไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการเข้าไปใหม่เราก็อาจจะวางตัวไม่ถูกม้าเหมือนกันมันเคยโดนตีมาเนี่ยมันวางตัวไม่ถูกมันก็คิดว่าเหมือนคนเดิมนะครับมันไม่ได้แยกแยะเหมือนเหมือนคนสักเท่าไหร่ก็คือมันอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจะต้องโดนอาการเดิมแน่เลยมันก็ทำท่าขึงขังไว้ก่อนแต่ความจริงมันไม่มีอะไรหรอก คราวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะคิดละว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมคนนิสัยเหมือนกันเลยนะครับก็ตีอีกมันก็จะทำอาการดุกัดเตะเหมือนเดิมนะครับจะดุขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พยายามประสานรอยร้าวด้วยความเข้าใจนะครับแล้วม้าจะนิ่งลงถามว่าทำไมกล้าพูดเพราะปราบมาแล้วนะครับม้าพม่าด้วยดื้อด้วยดุด้วยนะครับ อ่าประสานมาแล้วนะครับทำมาแล้วก็เลยอยากจะบอกให้ฟังว่าการตีม้า นะครับ ตีในกรณีที่มันผิดมันทำตีเลยแต่ในกรณีที่เขามาใหม่เขายังไม่รู้เราต้องจูนเรียกว่าใช้คำว่าปรามดีกว่านะครับน่าจะฟังแล้ว ดูเข้าใจในความหมายที่แปลกแยกกันมากกว่านะครับอ่า อยากให้ทุกคนอ่ะ เข้าใจสัตว์นะครับเข้าใจม้าไม่ใช่แบบว่าเอะอะใช้กำลังใช้กำลังในการตีแยกเคสให้ถูกว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วดูพฤติกรรมว่าทำไมเขาถึงก้าวร้าวนะครับโอเคนะก็นี่แหละสั้นๆง่ายๆ แล้วก็มัจฉาก็ acting ให้ดูแล้วนะครับใครใจดีก็ฝากขนมให้มัจฉากินด้วยแล้วกัน <laughs> ค่านางแบบนะครับนางแบบรู้ดีด้วยมาเลียมือให้ดูด้วยนะครับเออเอาดีมาช่วยพ่อมันทำมาหากินเอาโอเคโอเคนะครับก็จบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูคลิปหน้ากันว่าผมจะเอาอาการม้าที่แต่ละอาการม้าจะบ่งบอกอะไรบ้างนะครับ แสดงพฤติกรรมยังไงม้าต้องการออกจากคอกหงุดหงิดม้าระแวงคนม้าไม่เป็นมิตรด้วยนะครับสงสัยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้แล้วฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับอย่ากดข้ามและที่สำคัญกดกระดิ่งไว้จะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย